ครับสวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้เป็นตอนที่สอง ของเรื่อง Solar System หรือระบบสุริยะจักรวาลนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ชั้นในไปแล้วทั้งหมดสี่ดวงนะครับตอนนี้เรายังเหลือดาวเคราะห์ชั้นนอกอีกสี่ดวงนะครับซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับดาวเคราะห์ชั้นนอกดวงที่หนึ่งนะครับอยู่หลังเส้น ของดาวเคราะห์น้อยถัดไปนะครับคือดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลครับ รองจากดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวฤกษ์ประจำระบบ พื้นผิวของดาวพฤหัสบดีครับเต็มไปด้วยแก๊ส ทำให้เมื่อเราสังเกตจากข้างนอก นะครับเราจะเห็นดาวพฤหัสบดีเป็นสีแดง ด้วยขนาดที่ใหญ่และด้วยสีที่แดงนั่นเองครับทำให้เราเรียกดาวพฤหัสบดีนี้ว่าดาวยักษ์แดง เรามาดูดาวดวงที่สองครับ ดาวดวงที่สองของดาวเคราะห์ชั้นนอกของระบบสุริยะก็คือดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญคือกาลิเลโอครับ ได้สังเกตดาวเสาร์ด้วยกล้องโทรทัศน์เป็นครั้งแรกเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เขามองเห็นดาวเสาร์มีลักษณะเป็นวงรีจนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสอง คริสเตียนฮอยเกนพบว่าวงรีที่กาลิเลโอเห็นนั้นแท้จริงแล้วคือวงแหวนของดาวเสาร์นั่นเอง ดาวเคราะห์ดวงที่สามถัดจากดาวเสาร์นะครับ คือดาวยูเรนัสซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกโดยวิลเลียมเฮอร์เซลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองร้อยปีต่อมา ยาน Voyager สอง ทำการสำรวจดาวยูเรนัส เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พบว่า บรรยากาศของดาวยูเรนัสประกอบด้วยไฮโดรเจน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮีเลียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีเทน สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ดาวยูเรนัสมีสีฟ้าเนื่องจากแก๊สมีเทนดูดกลืนแสงสีแดงและสะท้อนสีน้ำเงินออกมา ดาวยูเรนัสนี้เองก็ยังมีวงแหวนเหมือนกับดาวเสาร์นะครับแต่ความสวยงามนั้นอาจจะยังไม่เท่าดาวเสาร์ ดาวดวงสุดท้ายของระบบสุริยะครับเป็นดวงที่สี่ ของดาวเคราะห์ชั้นนอกและเป็นดวงที่แปดของดาวเคราะห์ทั้งหมดคือดาวเนปจูนนั่นเอง ถูกค้นพบเนื่องจากนักดาราศาสตร์ พบว่าตำแหน่งของดาวยูเรนัสในวงโคจรดวงอาทิตย์ไม่เป็นไปตามกฎของเซอร์ไอแซคนิวตัน จึงตั้งสมมติฐานว่าจะต้องมีดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่อยู่ไกลถัดออกไปมารบกวนวงโคจรของดาวยูเรนัส ซึ่งในที่สุดดาวเนปจูนก็ถูกค้นพบโดยโจฮาน กัลเลในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า นั่นเอง จบไปแล้วครับสำหรับดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงของระบบสุริยะ แต่ก่อนจะจากกันคุณครูมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก อีกสักนิดหนึ่งนะครับ วัตถุท้องฟ้านอกจากเราจะเห็นดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงแล้วของระบบสุริยะนะครับ ยังมีดาวหาง ซึ่งวัตถุ จำพวกนี้เป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งมีจุดกำเนิดมาจากขอบ ของระบบสุริยะ นักดาราศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าดาวหางมีกำเนิดมาจากเมฆออสซึ่งเป็นผลึกน้ำแข็งที่อยู่ขอบของระบบสุริยะ เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำเช่นแรงระเบิด ของระบบอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์หรือซูเปอร์โนวา ดาวหางเหล่านั้นจะหลุดออกจากถิ่นกำเนิด และถูกแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดึงดูดเข้ามานะครับ นอกจากดาวหางแล้วนะครับ เรายังมีวัตถุจำพวกดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดเล็กมากกว่า หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ เราจะเรียก ดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้ว่าสะเก็ดดาว เมื่อสะเก็ดดาวตกลงสู่โลกและเสียดสีกับชั้นบรรยากาศนะครับ สะเก็ดดาวเหล่านี้จะลุกไหม้นะครับ ทำให้เรามองเห็นเป็นทางยาวในเวลากลางคืน เราเรียกสะเก็ดดาวเหล่านี้ว่าดาวตก หรือที่คนไทยเรียกว่าผีพุ่งใต้นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ตอนหน้าคุณครูจะนำความรู้อะไรมานำเสนออีก เดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปขอบคุณครับ